สวัสดีครับ ผมแม่หนึ่งจาก Channel hotfreshmilk ยังอยู่กับเรื่องราวของ Stable Diffusion เช่นเคย หลายคนที่เริ่มต้นใช้ AI สร้างภาพ ก็มักจะเริ่มต้นจากการสั่งด้วย prompt แต่เชื่อไหม ต่อให้สั่งยาวแค่ไหน ละเอียดแค่ไหน บางครั้งบางคราวก็ไม่ได้ภาพที่ตรงใจ หรือตรงบีฟซะทีเดียว ผมเองก็เป็นแบบนั้น ทั้งเคยแกะ prompt จากตัวอย่างใน Civitai มาลองใช้ ลอง prompt จากเพื่อนๆที่แชร์กันมา เคยพยายามเติม prompt ให้ครบที่สุด แต่สุดท้ายภาพก็ยังออกมาไม่ตรงใจอยู่ดี แน่นอนทุกวันนี้โมเดลมันฉลาดขึ้น เข้าใจภาษาเรามากขึ้น แต่ก็ต้องแลกกับการใช้ทรัพยากรเครื่องแบบมหาศาล และต่อให้มีโมเดลใหม่ๆ เราก็ยังเจอปัญหาเดิมๆ ไม่รู้จะสั่งยังไงให้ได้ภาพที่เราคิดไว้จริงๆ ช่วงนี้ใครที่ติดตามผมก็จะเห็นได้ว่าผมได้แชร์คลิป Speed Creation Workflow บ่อยๆ คลิปเหล่านี้มันคือคลิปเร่งความเร็วตอนที่ผมทำงานจริงๆ Sketch AI Refine จบงาน เพื่อแชร์แนวทางการใช้งานให้กับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ได้อธิบายอะไรไว้ในคลิปเพราะว่าเป็นคลิปเร่ง speed เนาะโอเค หลายคนจะสงสัยว่ามี reference อยู่แล้วจะร่างทำไมอีก โยนภาพเข้าไปให้ AI gen ทับไปเลย ไม่ง่ายกว่าเหรอ ผู้หญิงที่เดินสวนกันเมื่อวานนี้ ถ้าเธอคนนั้นใส่ชุดที่เราผ่านตาจาก ไอ จี ของใครสักคนหนึ่ง แล้วโพสท่าสวยๆ เหมือนไอดอลที่เราเพิ่งดูในคลิปนาง สิ่งที่ผุดขึ้นในหัวเราเนี่ย ผมไม่สามารถ copy paste ภาพเหล่านั้นลงไปใน Canva ตรงๆได้ เราไม่สามารถ image to image จากหัวผมได้โดยตรง หลายครั้งไอเดียเราก็ไม่ได้มาจากที่ที่เดียว หรือสิ่งสิ่งเดียว แต่อาจจะมาจากหลาย ๆ ไอเดียหลาย ๆ แหล่งที่มาประกอบกัน เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์ในหัว และสกัดมันออกมาเป็นสิ่งที่อยากวาดหรือสิ่งที่อยากทำ ผมใช้การสเก็ตเพื่อดึงภาพในหัวออกมา และใช้ AI เติมรายละเอียด หรือตบมันให้เข้าที่เข้าทาง สิ่งที่ผมจะโชว์ในวันนี้ก็คือการทำ Storyboard แบบง่าย การวาด Storyboard แบบง่ายนะครับ คอนเซปต์เบื้องต้นเรื่องราวจะเริ่มต้นที่ตอกหินกรวดในเมืองยุโรป งานภาพผมต้องการเป็น one point perspective นะครับมีเส้นนำสายตาเป็นทางยาวลงไป ก็จะเห็นได้ว่าผมค่อนข้างจะใช้เวลาหน่อยในการ random เพื่อได้ภาพที่ตรงใจ อันนี้ก็ดีที่แบบเราไม่ร่าง เราไม่สเก็ตเราไม่ได้มีภาพ ref เรื่อยๆ นี่คือการสุ่ม seed ทั่วไปนะครับ โอเค ผมใช้รูปนี้เป็นรูปหลักนะครับ ผมอยากได้ที่มันเป็นแบบว่าสีสันหน่อย ผมก็ใช้การระบายทับไปเลย ใช้ AI Refine นี่ก็คือการหลักการ image to image ครับ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าเราจะเริ่มจากภาพจริง ไม่ว่าเราจะเริ่มจากภาพ AI หรือภาพสเก็ตมันทำได้ถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์ในการทำเนาะว่ามันทำงานกันยังไง ก็ถ้าใครไม่เข้าใจเรื่อง image to image ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้ มีคลิปคลิปหนึ่งที่อธิบาย image to image ค่อนข้างละเอียด โอเค นี่ก็เราอยากได้อะไรเพิ่มไป อยากได้ต้นไม้ เติมเมฆอยากเติมสี เราก็อาศัยพู่กันระบายทับลงไปตามใจเรา แล้วก็ปล่อยให้ AI มันจินตนาการ แล้วก็แกะออกมาเป็นรูปใหม่ นี่ก็คือการใช้ AI refine งานนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ฉาก background อยากได้ตัวละครสักตัวหนึ่งเพื่อเล่าเรื่องราวเกิดไปขั้นตอนการสเก็ตนะครับ แล้วก็เติมรายละเอียดลงไป เพื่อให้ AI มันเอาไปปรับปรุงต่อ ผมก็จะมีไอเดียว่าผมอยากจะเติม สีชุดลงไปหน่อย อยากจะทำ transparency ให้ชุดมันค่อนข้างจะโปร่งหน่อย ไม่เป็นชุดที่แบบว่าทึบจนเกินไปนะ ผมก็อาจจะ prompt เพิ่มลงไปทีหลัง ระบายสีคร่าวๆ เมื่อ transparent มันไม่ออก ผมก็จำเป็นต้องช่วยมันด้วย prompt see through texture ให้ชุดหน่อย คล้ายๆกับเป็นลายเป็น pattern ของชุด ซึ่ง AI จะทำอะไรก็ตามจินตนาการมัน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ก็หลังจากที่ผมได้รูปผู้หญิงกำลังเดินเข้าฉาก ผมก็จะดึงไปใช้กับ background อีกรูปหนึ่ง โดยการใช้ selection นะครับ เรา select ทั้งตัวอย่างเงี้ย แล้วก็ copy เฉพาะผู้หญิงไปใช้ใน background แบบเนี้ย มันจะเห็นเป็นคนละ layer นะ ย้ายไปมาได้อ่าฉากแรกก็เป็นฉากผู้หญิงเบืองเดินเข้าหากล้องเนาะ ก็ตัดเป็นภาพแรก ภาพที่ สอง อยากได้เธอคนเดิมในระยะใกล้หน่อย ผมก็เลือกที่จะขยาย background ออกนอก canvas เพื่อให้มันดึงภาพให้ใกล้เข้าไป ขยายตัวละครให้ใหญ่ขึ้นเหมือนอารมณ์เหมือนกับว่าฉากถัดไปผู้หญิงอยู่ใกล้กว่าเดิม ไอเดียภาพต่อไปนะครับ ผมก็จะย้ายมุมของผู้หญิง แล้วก็ close up เข้าไปใกล้กว่าเดิม ขยับ background นิดหน่อยให้ไปอยู่อีกฉากหนึ่งเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเห็นชัดขึ้น ผมอาจจะเปลี่ยนท่าทางหน่อย อ่ะ มันเห็นขาเดิมผมจะลบทิ้งนะครับ ซูมเอาภาพหน่อย แล้วก็ผมจะเปลี่ยนแขนมัน แขนนี้ผมจะงัดขึ้นให้เหมือนกับยกแขนขึ้นประมาณนี้ ส่วนอีกแขนข้างหนึ่งก็เดี๋ยวผมวาดเอา ตัวนี้ผมกะให้หน้าหันข้าง ผมไม่จำเป็นต้องไปวาดรูปใหม่ ผมก็เอารูปเดิม แค่มาเติมอะไรนิดๆหน่อยๆ ปรับคือหันข้างปุ๊บหน้าอกก็จะเริ่มยื่นออกมาเนาะ ก็จะดันหน้าอกขึ้น แล้วก็อาจจะดุนก้นออกมานิดนึง ดุนสะโพกออกมานิดนึงเพื่อให้เพื่อให้มันเปลี่ยนมุมมอง AI มันก็จะพอมองออก โดยที่ผมไม่ได้ prompt อะไรเพิ่มเลยเห็นไหมผมแค่ไม่มี prompt ขัดแย้งกับมันอะผมไม่ได้บอกว่ามองจากด้านหลังด้านหน้า ระบายให้มันจินตนาการในส่วนที่ที่มันเห็น ถามว่าภาพพวกนี้มันโอเคไหม ถ้าเราจะเอามาเล่าเรื่องราว หลายคนอาจพูดเก่งแต่สื่อสารได้ไม่ค่อยดี ซึ่งอาจจะทำให้ผู้รับสารตีความได้ไม่ตรงกับสิ่งที่เราตั้งใจจะสื่อในตอนแรก สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ดังนั้นการที่มีภาพไปโชว์ การเขียน Storyboard ก็คือการตีกรอบงานให้ชัด มันช่วยให้เราได้สามารถเล่าเรื่องราวให้ทีมงานเข้าใจได้ง่ายขึ้น การบอกตัวเราเอง เวลาเราย้อนกลับไปดูก็จะเข้าใจได้ตามเดิม ทุกวันนี้แม้ว่าคุณจะวาดรูปได้ไม่เก่ง ถ้าเราใช้เครื่องมือ AI เป็นในการทำ Storyboard จะง่ายกว่ายุคก่อนๆแน่นอน หวังว่าสิ่งที่ผมแชร์ในคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆ ได้ต่อยอดในงานที่ตัวเองทำได้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ